จงตื่นฟังจงตื่น ดูรู้เห็นในปัจจุบันขณะ การตื่นก็คือการมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์เหมือนเราปกติเดี๋ยวนี้ขณะนี้ลองตื่นอย่างแจ่มแจ้งอย่างเต็มกำลังมีสติสมบูรณ์มองซ้ายมองขวาในรอบตัวของเราดูเอาลองดู แล้วสังเกตดูตอนนี้ ฟังแล้วก็สังเกตตามช้าๆลองสังเกตดูซิว่าลมหายใจเนี่ยแค่สังเกตไม่ต้องไปเพ่งมันว่า มันหายใจเข้าหายใจออกเองไหม แล้วกายนี้จริงๆแล้วเนี่ยถามว่ามันรู้เรื่องไหมไอ้ที่รู้จริงๆลองสังเกตดูซิว่ามันเป็นความรู้สึกนึกคิดหรือว่ากายนี้มัน เป็นความรู้สึกนึกคิด ลองแยกดูดีๆสังเกตดูช้าๆไอ้ที่กำลังคิดที่กำลังได้ยินในขณะนี้ ไอ้ที่กำลังรู้เรื่องในขณะนี้ถามว่าตรงไหนที่มันรู้ สิ่งต่างๆเราเหล่านี้สิ่งต่างๆทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ เพราะอะไร เพราะพวกเราทั้งหลายไม่เคยหยุดไม่เคยสังเกตไม่เคยโน้ม จงนิ่งเหมือนเต่าเขาบอกจงนิ่งเหมือนเต่าทำไมถึงว่าจงนิ่งเหมือนเต่า เราเคยเห็นไหม ว่า เต่าเนี่ย พอเวลามันเจอคนเสร็จปุ๊บหรือไปสะดุดมันจะหดทั้งหัวทั้งแขนทั้งขาเข้ามา เพราะอะไร มัน ไม่ออกไปข้างนอก คำว่านิ่งเหมือนเต่าก็เหมือนเรามีสติ เรามีสติเสร็จเราก็น้อมเข้ามาใช่มันหดเข้ามาข้างในแขนขาหัวหดเข้ามาหมดหดเข้ามาเพื่ออะไรเพื่อมาดูข้างในนี่เป็นเขาเรียกยกเป็นคล้ายๆบุคลาธิฐานหรือที่ไปเห็นแล้วมันเกิดโอ้ในเต่าเนี่ย พอมันเจอเนี่ยมันหดเข้าเนี่ย หดเข้ามาหาดูความเป็นจริงก็ว่านิ่งเหมือนเต่ามันเป็นอย่างนี้เห็นไหม มันนิ่ง มันจะนิ่งก็คือมันหดเข้ามาเพราะมันมาดูอะไร ดูความเป็นจริงของกายของใจหรือการมีสติแล้วมี ย้อนเข้าดูความเป็นจริงของภายในตนนี่ไง นี่นักปฏิบัติ สติสมาธิปัญญามันมีอยู่แล้วเพียงแต่เราเพิ่มมันขึ้นมาแล้วก็ทำให้มันจริงๆจังๆ จากการมีอัตตาคือไขว่คว้าแสวงหาพอปัญญาหรือสติปัญญามันเต็มเปี่ยมมันสมบูรณ์ของมันขึ้นมาเนี่ย ด้วยเต็มกำลังของมันสิมันจะเห็น ไอ้ปัญญานี่พอมันเต็มมันไล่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 มาหมดสุดท้ายมันก็ย้อนเข้ามาเลย ไอ้ตัวที่กำลังรู้หรือไอ้ตัวที่กำลังหรือกำลังทำหน้าที่ทั้งหมดทั้งมวลทั้งหมดแท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่อะไรทั้งนั้นคืนสู่ความเป็นจริงนะ มันถอนในเพียงแค่ถ้าปัญญามันเห็นมันถอนแวบเดียวแค่นั้นมันถอนหมดเลยถอนหลังจากนั้นมันไม่เอาอีกเลยนะ ต่อให้อย่างโน้นอย่างนี้ก็แล้วแต่ มันประจักษ์ชัดแจ่มแจ้งว่าตลอดเวลาเนี่ยคือ ทั้งที่การดำรงชีวิตหรือการดำรงธาตุขันธ์อยู่เนี่ยมันมีคือกายหนึ่งกับจิตที่เป็นสภาวะคำว่าจิตที่เป็นอิสระแล้วเนี่ย มันทำหน้าที่ รู้สึกนึกคิดแต่สภาวะที่แท้จริงของมันคือเป็นสภาวะเดียวคือเป็น ความว่างเปล่าหรือเรียกว่าสุญญตาหรือจะเรียกปัจจตังเวทิตโบก็ได้อันนี้เป็นคำว่าสุญญตาหรือความว่างเปล่าเป็นเพียงแค่คำอธิบาย แต่ความจริงคือมันเงียบกริบ แต่มันดำเนินไปตลอดเวลาอย่างสมบูรณ์คือขณะนี้เดี๋ยวนี้มันทำหน้าที่ของมันคือธรรมชาติเขากำลังหน้าที่ธรรมชาติของจิตที่กำลังหน้าที่ทำหน้าที่รู้รู้สึกนึกคิดมันรู้รู้สึกนึกคิดของมันมันเต็มเปี่ยมทั้งรู้และรู้สึกนึกคิดเป็นสิ่งสิ่งเดียวกันรวมเป็นเอกะหนึ่งเดียวมันไม่เคยแยก มันรู้พร้อมคิดรู้พร้อมรู้สึกรู้พร้อมรู้สึกนึกคิดมันรวมเป็น สภาวะเดียวแต่ที่ต้องมาแยกบอกว่าเป็นรู้รู้สึกนึกคิดเนี่ยเพราะอะไร เพราะจะได้ให้พวกเราเนี่ยเห็นว่าเนี่ยขบวนการของมันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ค่อยแยกเป็นลำดับลำดับลำดับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสังเกตนะ เราสังเกตดูดีๆนะ มันรู้พร้อมเลย ทั้งรู้รู้สึกนึกรู้พร้อมแต่สภาวะทั้งหมดคือที่ไปเห็นแล้วเนี่ยมันคืออะไรมันคือความว่างเปล่ามันเป็นสุญญตามันไม่เคยมีมันไม่ใช่อะไรทั้งนั้น พอไม่ใช่อะไรทั้งนั้นมันทำหน้าที่ตอบสนองต่อบัญญัติของมันซึ่งธรรมชาตินี้เขาทำหน้าที่ตอบสนองตามเหตุตามปัจจัยของ ตามสถานะตามสภาวะที่เราทั้งหลายหรือที่ เราอยู่ตาม สถานะสภาวะนั้น แล้วก็ดำรงไปโดยที่ ไม่มีอุปทานการยึดมั่นถือมั่นนั้นเลยเป็นอิสระเป็นโล่งโปร่งเบาสบาย กินอยู่เหมือนคนธรรมดาทุกอย่างเหมือนกันหมดไม่มีอะไรผิดเพี้ยนเลย พูดดูรู้เรื่องกันหมดแต่สิ่งที่หายหลงสิ่งที่ไม่เคยมันไม่ย้อนกลับมาอีกเลยก็คือความหลงว่ามีเราเป็นเรามันไม่มี มันหายเงียบกริบ แล้วมันไม่กลับมาแล้วถามว่ามันจะต้องไปเจริญสติไหมจะต้องไปทำอะไรไหมมันกลายเป็นอะไรรู้ไหมกลายเป็นมหาสติมหาปัญญาคำว่ามหาสติมหาปัญญานั้นก็ธรรมชาติ ที่มันหายหลงไปแล้วเนี่ยมันจึงอยู่ในสถานะเดียวคือสถานะที่มันรู้อยู่ตลอดเวลาและมันเป็นสภาวะที่ประจักษ์ชัดตลอดว่ามันคือสภาวะแห่งความเป็น สุญญตาหรือ ความหายหลงหรือที่เราเรียกจะเรียกอะไรก็เรียกไปเถอะตรงนั้นมันเป็นเพียงแค่นามธรรมเพียงที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าว่าปัจจตังเวทิตโบนั้นมันก็เดียวกัน แล้วมันไม่กำหนดอะไรขึ้นมาอีกเลยมันประจักษ์ชัดแล้วมันไม่มีสิ่งที่ตอบรับหรือสิ่งที่ปฏิเสธเลยมันรู้เรื่องอย่างเต็มกำลังของมัน เมื่อมันไม่มีผู้ไปตอบรับหรือปฏิเสธมันเพียงแค่ทำหน้าที่รู้เรื่องความรู้เรื่องเป็นสภาวะที่สุญญตาความว่าง มันเป็นความสงบสันติมันรู้เรื่องของมันมันก็ดำรงไปแล้วก็ไปเรื่อยๆนี่คือสภาวะ ที่ผู้ที่หายหลงแล้วเขาอยู่ กันอย่างนั้น อยู่ตรงไหนก็อยู่ที่มันว่างๆก็มันว่างอยู่ตลอดเวลา มันว่างว่างจากความมีความเป็นว่างจากความมีเราเป็นเรา นี่มันเป็นอย่างนี้ เห็นไหม ตัวนี้มันเป็นเฉพาะผู้เข้าสู่ผู้เข้าถึงแล้วหรือผู้ที่อยู่ในสถานะนั้นจะรู้อย่างประจักษ์ชัดว่าสิ่งที่พูดมันใช่หรือไม่ตรงไหม มันเป็นอย่างนั้น สัจธรรมทั้งหมดทั้งมวลจริงๆแล้วเหมือนอาจารย์บอกมันไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย พระเจ้าก็ชี้อย่างชัดเจน